สวัสดีค่ะ มาดูดวงคนที่เกิดวันศุกร์กันค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์นะ ชะตาสัปดาห์นี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในช่วงเนี้ยคุณต้องสู้นิดนึง คุณต้อง fighting แต่ถามว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำคุณเป้าหมายของคุณจะสำลิดผลไหมอ่ะอย่าหยุด ถ้าคุณไม่หยุดคุณวิ่งให้เต็มที่คุณจะสำลิดผลนะคะ ในช่วงนี้ถ้ามีโอกาสปล่อยปลาก็ดี คุณจะต้องทำอะไรจากความสามารถของตัวคุณเองไม่ได้มีใครมาช่วยเหลือนะ จงใช้ศักยภาพที่คุณมีอยู่พัฒนาตัวเอง แล้วก็ทำให้มันเกิดขึ้นในเรื่องของการเงิน การเงินบอกเลยว่าการเงินได้มาเนี่ย คุณก็ต้องเป็นห่วงคนด้านหลังคอยดูแลคนด้านหลังนะ ในเรื่องของการเงินนะ ในเรื่องของการงานเป็นอย่างไร โอ้โห การงานติดขัดติดปัญหาเนาะ เออ บอกเลยค่ะว่า เราคิดว่าเราแบบ เฮ้ย ก็แย่อยู่ละ เออ เราไปช่วยเหลือคนที่แย่ แต่จริงๆแล้วอ่ะ เราแย่กว่าเขานะ และการช่วยเหลือก็ไม่ได้รับผลตอบแทนที่ดีบอกเลย ในเรื่องของคนที่ตกงานอ่ะ ตกงานก็ตกงานไปก่อนเหนื่อยเนาะ อยากได้เงินนะ อ่ะ ในเรื่องของความรัก ความรักนะคะ ก็เป็นคู่ส่งเสริมคู่บารมีคอยอุปถัมภ์ค้ำจุนนะ พาคู่รักของคุณไปไหว้นะคะ พญาครุฑก็จะดี ในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพนะคะ อ่ะ ไม่ได้มีอะไรน่าห่วงเนาะ ถ้าใครติดขัดติดปัญหาเรื่องสุขภาพนะ ปล่อยสัตว์ เออ ช่วยเหลือชีวิตสัตว์ ให้อาหารสัตว์ต่างๆ ก็จะดีนะคะ อ่ะ ไพ่จะบอกอะไร ไพ่จะบอกว่าตอนนี้ โอ้ย คุณรู้สึกว่าคุณเหงา คุณรู้สึกว่า เออ คุณเครียด คุณรู้สึกว่าเหมือนตัว ตอนนี้คุณอยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย สิ่งที่คุณหวังทำไมไม่เป็นไปดังหวังไปอยู่ใกล้น้ำนะ เออ แล้วมันจะดี ผ่อนคลาย ไม่ใช่ว่าตัวคุณอยู่คนเดียว คุณยังมีหลายคนอยู่ อ่ะ สรุปไพ่นะคะ ของคนที่เกิดวันศุกร์ สรุปไพ่บอกเลยว่าตอนนี้ตัวคุณเองเครียดเนาะ โอ้ เครียดนู้นนั่นนี่ไม่ต้องเครียดค่ะ มันเป็นแค่ตัวคุณเองนะ บอกเลยว่าการเงินดีความรักดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยอวยพรชัยให้ ถ้าคุณติดขัดนะ อย่างที่อาจารย์แอนบอก ไถ่ชีวิตโคกระบือปล่อยสัตว์ ปล่อยปลา แล้วก็เติมน้ำมันตะเกียงและการเงิน การงานความรักจะดีขึ้น มันไม่มีอะไรแย่ ยกเว้นเสียว่าตัวคุณเอง และการไปช่วยเหลือคนที่ไม่ใช่แค่นั้นเองค่ะ